คลังส่งรายละเอียดบัญชีเงินฝาก ปู ให้กรมบังคับคดีพิจารณายึดทรัพย์ ปลัดคลังเผยคณะกรรมการสืบทรัพย์ทุจริตจำนำข้าว ส่งรายละเอียดบัญชีเงินฝาก สิบสอง บัญชีของยิ่งลักษณ์เมื่อสองสัปดาห์ก่อนให้กรมบังคับคดีพิจารณายึดทรัพย์แอร์ไหลนายสมชัยสัจจพงษ์ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้คณะกรรมการสืบทรัพย์กรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวได้ส่งรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากธนาคารรวม ส่วนหลังจากนี้จะสามารถยึดทรัพย์ในส่วนนี้ของนสเสือ ยิ่งลักษณ์ได้เลยหรือไม่นั้นคงต้องเป็นหน้าที่ของกรมบังคับคดีจะพิจารณา ซึ่งในส่วนของกระทรวงการคลังมีหนปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าหากหน่วยงานอื่นๆที่คณะกรรมการสืบทรัพย์ได้มีการประสานขอข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดทรัพย์สินของนสเสือ ยิ่งลักษณ์ได้นำส่งข้อมูล